สวัสด
โอ้
ี ครับพี่ชาย
ย ดีครับพี่เจ็ดวันออนที
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้เล่นใหม่
ว่าดีครับสวัสดีครับ <laughs> ผู้เล่นใหม่
เจ็ดวันมาทีไปเล่นใหม่
เย้ เฮ้ยต้องตัวโหดแล้วมั้ง เฮ้ย อ๋ออยู่นี่โอ้โหหาแทบไม่เจอตัวโหด ปะ
โคตรเดือดอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้ายโดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไง
กำลังไปอ่ะ
บอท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 ที่บอทบอท
ผมลงแล้วผมลงแล้ว
มันมันมันไม่ใช่บอลแล้วมาก
บอทที่ถือลูกซองนี่นิดหน่อย
เดี๋ยวพี่ขึ้นลิฟต์ไปดูนะ
แป๊บนึงแป๊บ
ต้องยิงเรียก
ได้แล้วได้แล้วกำลังไปกำลังไป
มาดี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 ยิงเรียกแล้วมาดี
อ้าวพี่หนูขึ้นลิฟต์ไปแล้ว ลงไป เฮ้ยลง
ไปไหนวะ อ๋อ
ทำไมอ่ะ
นี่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 ข้างบนข้างบน
ยังยังยังอยู่ตรงไหน เอาข้างบนใช่ไหมโอเค
ข้างบนสุดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่กดลิฟต์ไปเดี๋ยวพี่กดลิฟต์ไป
เออข้างบนสุดเลย ใช่ใช่ใช่
กด
เฮ้ยไอ้ที่มึงมีพลังมันเห็นมึงอยู่ข้างล่างได้ไงวะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่กดลิฟต์ขึ้นไป เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หัวแตกนะหัวแตกนะหัวแตกนะ
หนึ่งสอง
หัวแตกนะ
เกาะแตกแล้ว
หัวแตกนะเฮ้ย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 หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วไล่มันไล่มัน
เออ
เข้าเข้าเข้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ตัวเดียววะพี่
ตัวเดียวเพื่อนมาอยู่ไหนไม่รู้ระวังด้วย
มาดิ ฮัลโหล
อ้าวมันกดออกไปเลยอ่ะพี่
ไม่มีใครฟัง
กดออกเลยเหรอ
พี่สุ่ม
ใช่ เหมือนแบบพี่ไม่ได้วอร์มเครื่องยังไงไม่รู้เครื่องมันแบบว่าก็ตกเล็กน้อย ไม่ได้เป็นที่ตัวเกียร์เป็นที่ตัวเครื่อง เครื่องแบบว่ายังไม่ได้อุ่นนะเครื่องเย็นแบบเย็นเกินอ่ะไม่ได้เล่นนะ <laughs> เครื่องเย็นเกินอ่ะ
เครื่องเย็นเกิน
ใช่ ไม่ได้อุ่นไม่ได้วอร์มเครื่อง
เดี๋ยวพาไปทำให้เครื่องร้อน
นี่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 อัปเกรดเป็ดอัปเกรดเป็ด
โอเค เอาจอดแบบใกล้ๆหรือห่าง
ดูก่อนดูพี่พี่ดูตำแหน่งเขาก่อนดูตำแหน่งเขาก่อน
ห่าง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 
ๆน่าจะชิดกันนะนะอุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ชิบหาย
โอ้โห จบแล้วผู้เล่นใหม่
ลง
พี่ผมพี่ผมอย่าว่าลงนะ
กันไปกันไปกันไป
เริ่มไว้ใจไม่ได้แล้ว
พี่ว่า พี่ว่ามันกระจุกกันแน่นอนเลยห่างๆว่ะบวกกันห่างๆมาร์กยิงแม่นอยู่ไกลๆอ่ะ
เย็นวางนิ้วไว้ให้พร้อมนะ
นี่ไงรถ
เอ้ยเอา
ยิงแม่นไง
มันออกมันออก
เอาเอาเอาดิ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 
ปั๊ม
เอ้ยใครยิงวะเนี่ย
น็อกหนึ่ง
อุ้ยโล่
จะจะจะน็อกอีกหนึ่งจะน็อกอีกหนึ่งจะน็อกอีกหนึ่ง
น็อก อีกตัวหนึ่ง แตกหมดแตกหมดแตกหมด
หมดปะ
หมดครับ
สวยสวย
ดูจีกี้
เก็บของเลยเก็บของเลยใครไม่มีของเก็บเลย
โอ้โห
อุ้ยฝ่ามาเยอะ
ยิงไม่เผื่อแผ่
<laughs> ยิงไม่เผื่อแผ่เลย
<laughs> จังหวะมันได้ <laughs> จังหวะตรงนี้มันได้เฉย
สวยพี่สวย
สวยสวยสวย
ไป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 เอาโหลดข้างบนไป
แล้วบอกผู้เล่นใหม่
<laughs> เดี๋ยวพี่มาเกมแรกมันอย่างเงี้ยแหละ
ผู้เล่นใหม่ที่ยิงได้นิดหน่อย
เดี๋ยวพี่ดูเกมต่อไปนะเล่นอย่างหมา <laughs> เกมแรกอย่างนี้ดูทีอ่ะ กลับไปครับ ตอนแรกพี่ว่าจะเก็บตังค์ซื้อเติมไอเอเคหนึ่งเจ็ดแหละแต่ว่าไม่เอาแล้วว่ะ Warzone แบบว่าข้ามทำไมวะเนี่ย <laughs> วอไอ Warzone แบบว่า skin ใหม่มันกำลังจะเข้าอ่ะ
มีตีนมีตีน มีตีนข้างใน
อุ้ยพี่มันออกไม่ได้ด้วยเอออันนี้ก่อน
มีตีนข้างใน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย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  ไปไปพี่ไหวพี่ไหวผมมีเก็บโหลด
สวยพี่ เออ
<laughs> เป้าหมายชัดเจน
รถยิ่งแบบว่าเออเกมมาแล้ว
เฮ้ยรถมา
เพียบเลยอ่ะ
มาดิมาดิ
ยิงเลยเหรอ
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ หมดตี้นะนะหมดตี้นะผมบอกว่าหมดตี้นะหมดตี้นะ
เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย
น็อกหนึ่งครับพี่ชาย
สวยสวยสวยรถมาอีกคนมาเพิ่ม
หมดตี้นะหมดตี้นะ
เก็บเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้ว
น็อกสองน็อกสอง
มีเกาะแตกปั๊บเกาะอยู่หนึ่งตัว อยู่ตรงแท่งกลางนะ
อีกหนึ่งเลยทางเหินทางกลางเหรอทางกลาง
อ่าใช่ใช่แท่งกลาง เหลือแท่งกลางครับพี่ดินตรงศพผมอะ นั่นแหละ สวยหมดตีโอ้โห
หมดตี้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  หมดตี้
มาร์คมาร์คก็โหดเหมือนกันนี่หว่า
หมดตี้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  เนี่ยเนี่ยขับรถไม่ดูทางอยู่เนี่ย
สวยสวยสวยมาร์ค
ที่เดิมได้พี่ที่เดิมได้
ได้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 พี่เดินไป
ถ้าจะมีตี้เตรียมนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเริ่มขยับมา ไปมาไปมา
อุ้ย
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
อุ้ย
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเออสบายใจเฉิบ
บอดบอด
เฮ้ยพี่บนราคาเมื่อกี้
ฮัลโหล ฮัลโหล my friend
บนราคาขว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 าเยอะเลยนั่นแหละ
ชิวจัด ชิวจัดเฮ้ยยิงไปพี่ยิงไปพี่ยิงไป
เออ เดี๋ยวผมไปเก็บของแป๊บนึง
ยิงล็อกฮอดีกว่าวะ
มันน่าจะมีอยู่เยอะอะ
อยากเล่นตะนุยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูขอโทษขอโทษขอโทษอือ มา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 เพื่อนมาไม่ทิ้งแล้วกูไม่ทิ้งแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมันโดดด้วย เฮ้ยมันมีคนโดดด้วยนะบนเครื่องอะ
อุ้ยเต็มเต็มเต็ม
ว่า
เชยถามตีใหม่ตีใหม่ผมพลาดว่ะ
โอ้โหบัก
อย่านะพี่เดนพี่เดนอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าตีใหม่ตีใหม่
โอ้โหเก็บไม่ได้ว่ะโซบี้อ่ะ
โอ้โห กลับตัวกลับตัว อย่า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 
มีรถ มีรถมาชาร์จ
เก็บไม่ได้ว่ะ
ผม
หายละพี่หายละ
โอเคพี่
พี่เดินขวาเขาเห็นหลังอืม
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห
ชิบหาย เออ ยัดยัด
เก็บมือเก็บมือไม่ทันอ่ะ
แบ็คเข้าแบ็คเข้า Standoff ไปไหนกันนะพี่เดี๋ยวผมตาม
ไป Standoff เราอ่ะ หรือตาไหนอยาก save ก็บอกได้ <laughs> เอ้ยทางล่างมีทางล่างมา mark อะมี
ไม่มีคำว่า
มีตัวมีตัวมีตัว
ตัวหนึ่ง
ไม่มีคำว่า save ใส่สุดลูกเดียว
ไปแล้วมาร์คไปแล้ว
เขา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 อยู่เขาอยู่เขา
กลับไปแล้ว รถมาเก็บแท็ก
เขาข้างหน้าผมเขาข้างหน้าผมเขาข้างหน้าผม
โอเค พี่ขึ้นไป
ไม่เป็นไรพี่ผมสโมกก่อนเห็นได้ปะ
ใช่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 
ตอนอยู่ครับตอนอยู่
หูหลายตัว
เจ็บหนึ่ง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 
รถรถจอดข้างหลังเรา
โอ้ยโอ้โหอะไรจะแม่ขนาดนั้นระเบิด ตรงเป๊ะเลยอ่ะอุ้ย ข้างล่างมันตีหนึ่งอะพี่
มันก็ตายกันพอดี
มึงแม่นจังวะระเบิดอ่ะ
เออระเบิดแม่น พวก อาร์ โอ จี
มันชิดมันชิดแล้วมันชิดแล้ว
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
อืมชิดชิด
เตรียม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 
คัดไปคัดไปคัดไป
มาเอาน้องมาก่อนเลยวะ
อุ้ย
Kill.
อื้อหือสวยสวย
Get the dog tags and help them return to the battle.
สวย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 
Get the dog tags.
อ้า อ้า โอ้สวย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to
ไม่มีแถวนี้ใช่ไหมแล้วว่ามันอยู่แถวล่าง
ข้างล่างครับตอนแรกเห็น สอง
The revived flight will arrive in one minute.
อืมมันยิงอยู่ข้าง ล่าง
ระวังระวังแอบนะพี่ระวัง
ใช่ใช่มันเล่นมุมมอง
มันยังไม่มาขีดแท็กตรงเนี้ยสองแท็กอะต้องมา
โอ้โหแล้วระเบิดมันมันไกลขนาดนั้นวะนะปาเลย
ตัวที่มันระเบิดแต่พี่มันปาแม่นจริง
มาแล้วระเบิดมาแล้ว
ดูดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาแล้ว
ดูดิดูดิดูดิ <laughs> ยังมีโยนกลับมาอยู่ ของเท่อะ
อ๋ออยู่เขานู้นโดดลงซ้ายโดดลงซ้าย
โอเคพี่
ใช่ใช่ผมเห็นจอดรถด้วย
โอเคโอเคโอเค
เจ็ดตัวเกิดใหม่ทราบแล้วเปลี่ยน
มา โดดมา
ฮอมาฮอมา
เนี่ยอย่าลงนะอย่ายิงมันลงนะ โอ้ย มีรถมีรถสามมีรถสามมีรถสามตามมามีรถสามตามมา เอ้ยมันลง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 
ลงตัวหนึ่งระวัง
มีใช่ใช่มีคนลงคนนึง
มามามาเก็บของตรงนี้ พี่ผมกันให้อยู่มาร์ค
โดดไม่ตัวนะ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้แล้วขอบคุณครับ
ล่างล่างเขาล่างเขาเรา
ครับพี่ครับพี่ล่างเขา เดี๋ยวอยู่ตรงมาร์กอะ
เจ็บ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  ระวังระวังข้างบนระวังข้างบน
มีตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
ถนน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 
โอเค
วิ่งเข้าเมืองวิ่งเข้า เมือง
Revived flight will arrive in one minute.
เฮ้ยมีมีมีที่หนึ่งมีที่หนึ่งบนหลังคาก็มี
โอเคโอเค
หลังคาหน้าผมหลังคาหน้าผม โอ้ยนะ
ยิงไม่โดน
มีมีมี มีตัวบอกไปมีตัวบอกไป หลังบ้านผมหลังบ้านผม
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยสวยพี่สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เรามีตลักเรามีตลัก มันตับมัน ตับ
Chip ready for upgrade.
<laughs> ปั่นตับ
Chip terminal.
เอ้ย
มีรถมามีรถมามีรถมา
ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
รอพี่ครับพี่
<laughs> ลั่นใส่กล่องเขาเนี่ย
เร็ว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 
ตาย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 
มาตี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 มันตับมันตับมันตับมัน
สวยสวยมากสวยมาก
มีตัวชิดมีตัวชิด
ครับพี่ครับพี่
มีตัวชิด
มีมีมี
The safe zone is collapsed.
พี่
บอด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 ไม่ใช่คน จอนไม่ต้องจับโอเดนละฮะ
พี่พี่พี่ไปไป ตรงนี้มีคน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 
โอเค
ลงลงลง
เล่นเล่น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีป้อมปืนด้วยเก็บของอยู่เก็บของอยู่ตายอีกตัวหนึ่ง
กูยิงปั้มก่อนเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งข้างบนข้างบนข้างบน
อุ้ยบนเขา
โดนสองนัด เกาะครึ่งหลอดอยู่อะ
ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บ
โดดใหม่โดดใหม่สองตัว
โดนใหม่สองตัว
โดดใหม่ข้างบนสองตัว
มาพี่กำลังไป น็อกหนึ่ง
ทำได้ทำทำได้ทำ
ข้างล่างแป๊บนึงนะ
ตอนอยู่ตอนอยู่ลงข้างล่างลงข้างล่างแจ็ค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 
ข้างล่างลูกซองลูกซองลูกซอง เข้าไปในอุโมงค์
หมดหมดตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
สวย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  เก็บของเลยเอ้ย
เฮ้ยระวังระวังคนละ
ยังมีวิ่งมาข้างล่าง
อืมโอ้โหโอ้
ตีคนละตี
my god เฮียที่หนึ่งมาร์กอยากเข้าไปมันแอบอยู่ เพียบเลยอะข้างล่างอะ
The revived flight will arrive.
พี่ดินพี่ดินโอ้โหอีกตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่ตรงมุมมาก
หลายตัวหลายตัว
เฮ้ยอะไรอยู่สมองกันเหลือตัวเดียวพี่ผมเห็นตัวเดียวนะ
น็อกน็อก อุ้ย
ดึงเพื่อนอยู่ดึงเพื่อนอยู่ข้างล่างมีป้อมปืนดึงเพื่อนอยู่ตรงซอกเลย
มาเปิดพี่
โอ้โห
อืม
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
ไปสายมาไปเชี่ยวตูมอู้
นี่นี่นี่
อ่
มี
นี่นี่
า
มีมี
นี่นี่นี่ดีฟดีฟดีฟมาดิมาดิไอ้มันระบบหรือเปล่าล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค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 
สวย ผมคนเดียวผมคนเดียวสินะ
อืม
ผมก็เกือบแห้ง
โอเคว่าเต็มระบบ ผมรู้ว่าเต็มระบบ
อ่ะพี่พี่ฟาร์มไป
ถ้าเลือดลดหายโดดลงเลยนะครับ
โอ้โหโดนรถทันทันเปล่าสามหกเปอร์เซ็นต์อะ เผื่อเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
โอ้ย
เผื่อก่อนเผื่อก่อน
ไอ้พี่ยินพี่ยิน เขียนเขียนเขียน
เออไปไปไปกันสองคนเลย
โอ้ยติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวขับตามไป
เนี่ยเดี๋ยวตีเนี่ยตีนี้ตีนี้ฮอระเบิดข้างหน้าข้างหน้าของพี่ดิน
หมดเก็บหมด
เต็มตีว่ะพี่เต็มตีว่ะพี่เต็มตีว่ะพี่หนึ่งตัวสองตัวสามตัว
โอ้
อุ้ยเยอะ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 
น็อกหนึ่ง
ไปบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านมา
เยอะเยอะในบ้านในบ้านในบ้านวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วทางพี่ครับทางพี่ครับจะลองพี่
มันโดนอีกตีหนึ่งยิงอยู่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
น็อกหนึ่ง
มันขโมยรถมันขโมยรถเรา
ข้างหลังน้องหนึ่งข้างหลังน้องหนึ่งมีธนูชีมีธนูชีสองตัวเจ้าที่ไหน
เขาแตกเขาแตกแล้ว
ครับ
ตายตายตายตรงนี้ตายหมด
แต่พี่เซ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 
ล้มล้ม
หมดโหลดมาทางเอาโพสเจ็ตจะระเบิดต่อยดิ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 
เจ็ด
อ้า
ต่อย
ทำไมไม่โดนเลยวะ
เอ้ ย
เออทำไมไม่โดนเลยอ่ะ
ไฟขึ้น
เป็นไรไม่กล้ามาแล้ว
มันเปลี่ยนมันไปเปลี่ยนเจ็ตมาล้างแค้นเราอ่ะ
มาดิมาดิหายนะบอกก่อนมาดิมาดิพี่มามันมาละมันมันไม่เข็ดมันไม่เข็ดมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันไม่เข็ด
บนสุดรอบเนี่ย
เอาโพสมีคนเก็บโหลดครับ
ไม่กล้านี่เลย
สูงจัดสูงจัด
โอ้โห
สุดข้อเลยอะ
ยิงสูงอะไรขนาดนั้นวะไม่อยากพาทุรักทุเลเลย
ว้ามีสโนว์บอร์ดมา
เฮ้ยเฮ้ยเด็กหลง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 
ชน
เอ้ยอ่าจะเอารถเฉยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเพื่อนมีเพื่อน
นี่พ่อหนุ่มระวังระวังเพื่อนเขามีเพื่อนเขามีเพื่อนเขามีเพื่อน ทาชิดทาชิดบ้านผมบ้านผมบ้านผม
มาหาแล้ว
บนหลังคาแล้วผมไม่แน่ใจนะนี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างในบ้านในบ้านในบ้านอ้อมไปแล้วอ้อมไปแล้ว
อุ้ยน็อกหักเลียงข้างล่างมาเพียบเพียบเลยตีหนึ่งมา
มาดิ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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่ดินระวังอุ้ยโอ้โหข้างหลังยิงเออ
หมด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 
มีมัน
สวยสวย
มีบนเขามา
หมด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 
เมื่อกี้บนเขามา
นี่เป็นไรพี่เซตใหม่เซตใหม่เดี๋ยวสโมกลงครับ
มาร์คระวังครับบนเขาหน้ามาร์กอะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์กรอพี่ลงก่อนเดี๋ยวพี่เดินไปพี่เดินไปมาร์คสโมกให้
โอ้ยมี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  ตรง
มีมีไหมมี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 
บอด บอด บอดหรือเปล่าวะบอลวิ่งอ่ะ
แยกล่าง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  แยกล่างมายิงตัวแยกล่างคนนะ
โอเค
ตายแล้วตายแล้วเจอยักษ์ล่างเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเราโค้ชโค้ชพี่อาร์ตก่อนเราก็เก็บของ มีคนกดกระเช้านะ
ไปกดกระเช้า
โอเคพร้อมพร้อมพร้อม
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนดีกว่า
ครับข้างบน
ไม่มีตัวมีตัว กระเช้ามีกระเช้ามีกระเช้ามีตัว
ผมไม่มีระเบิดว่ะ เอาระเบิดยัดกระเช้าไหม
อ่ะพี่ไปไปไปเข้าวงดีกว่า
สโนว์บอร์ดไป
เดี๋ยวต้องเคลียร์เจ็ตก่อนนะนี่ไงระวังตัวแอบซ้ายซ้ายซ้ายมีตัวพี่อาร์ตวิ่งอยู่
โอเคโอเคโอเค สวยมามีตัวหนึ่งนะบินนี่บอกสองตัว น่าน่าน่าอยู่
สองตัวสองตัว
อยู่หลังเขา
เดี๋ยวพี่ ตามอยู่ตามอยู่
น็อกหนึ่ง มามีตัวหนึ่ง
มีมีพันเอ้า เดี๋ยวพี่ ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
ระเบิด
เดี๋ยวเจ็ตมามั่งน่ารำคาญจังวะ
ด้านหลังเข้าวง บอดหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวตัวเดียว
วิ่งแบบว่า
นอกวงมีตัวนอกวงมีตัวนอกวงไปปั๊มใช่ปะ
เอ้ย มามีคนอีก
ตัวนี้ตายตัวนี้ตายปั๊มพยาบาลตายเลย
สวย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 
เจ็ดว่ะพี่เอาไงกับมันดีวะ
เหลือเจ็ดกับอีกเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะมันเหลือสองตัวเจ็ดกับตัวนั้นอ่ะ
มันบินสูงอ่ะ
ที่ซ้าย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 ผมซ้ายผม
โอเคโอเค
Only two teams left,
สวยเหลือ เจ็ด
getting close to victory.
เดี๋ยวตัวเดียวนั่นแหละ
ละหอ
โอเคเดี๋ยวเอาล็อกคอมาคนแล้วก็บอก
เออเนี่
ล็อกคอ
งง
ยเอ๊ะ
ล็อกคอ
นี่
เนี่ย
ล็อกคอ
งง
ละหอละหอละหอบ้าสอยเลย
งงเนี่ยงงเนี่ย
รอรอรอมัน
ชาร์จป้อมปืนหรือเปล่า
ไปชิว
หนึ่งเม็ดพี่รอแล้วพี่รอไล่มาเลยนะ
ไปชิว
เม็ดสองเรานี่มีแคนเซิลนะ
ไปชิว
โดดโดดแน่นอนโดดแน่นอนช็อตนี้โดดแน่นอน
โดดโดด
โดดแล้ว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 
จะจะมองไม่เห็นนะโดดอะไรวะ
โดดไหนวะ แม่งโดดไหนวะ
ไหนวะเหี้ย คนหรือมดไม่ได้มองไม่เห็นเลย
ยังไงอะ
สูงจัด
โดดไปไหนวะ
อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
หรือมันลอยกลางอากาศวะ ลอยแบบ
มันลอยมันลอยมันรอ
ดูอยู่วะ
โคตรเนียม
แต่มองแต่มองไม่เห็นเลยวะ
ผมว่ามันไม่ลอยไว้พี่
อยู่ล่างเขาเหรอ
มันน่าจะไม่เห็นจากระยะเรานี่มันเก็บมันเก็บโหลดเอามันเก็บโหลดเอา
อ๋อ
มันอยู่หน้าผม เอามัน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 
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ยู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  ขับอยู่ได้มันขับจนจบแมปเลยสุดยอดเพื่อน
ตายวงนะตายวงนะ
มีคนมาว่ะพี่ตีมาปะเนี่ย
เออไปตีมา
เฮ้ยพี่อัพพี่อัพพี่อัพใจเย็นเน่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 เฮ้ยพี่อัพใจเย็นพี่อัพใจเย็น
ยัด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 
เฮ้ยใจเย็น บงเอาแล้วเว้ยเอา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 พี่ก่อนผมให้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 พี่ก่อน เฮ้ยเอามีดเอามีดเอามีด
ไม่ตายเหรอเนี่ยมีเป็นอะไรมีอะไรจะตายแล้ว
มีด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  มีดมีด
ไอ้ยาลูกสองยิงไม่ตาย